Get, get, get low when the whistle go.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม อ้าว <laughs> เอ่อก็ คือว่าที่ห่างหายไปนานคือผมไปลง Windows ใหม่มาครับเนื่องจากคอมเก่าผมมีปัญหา ก็เลยเริ่มใหม่หมดเลย <laughs> ก็วันนี้ มาอยู่กับอาร์คเหมือนเดิมนะครับอยู่กับคนคนเดิม คุณหมีคนเดิมคุณนมเหมือนเดิม <laughs> คุณโตเหมือนเดิม <laughs> คุณย่าเหมือนเดิมด้วย แต่ว่า วันนี้มีอะไรต่างออกไปก็คือ <laughs> ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่ <laughs> วันนี้ทำอะไรกันก่อนดีครับวันนี้
ดูข้างหลัง
<laughs> ยืนอยู่ตรงนั้นทำไม โอ้แต่ละคน
หัวโต
นักกล้ามเมืองเลย
อย่าเข้ามาใกล้กู
เชิญเข้า เชิญเข้าตีตี้
ไม่เกรงใจกล้ามเลยเหรอฮะไม่เกรงใจกล้ามพี่
หมีมันหลบ
เฮ้ยเชิญเข้าตีตี้ก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราล่าปอบ
กูไม่ กูหลับทุก part เลย
ไม่ยอมแล้ว
ยังไม่ทันทำอะไรเลยหลับอีกแล้ว หลับแม่งทุก part เลยโอ้
พวกมึงแว่ง
ดูมีปอบเลย
ยอย่าอย่า ทำไม
ยังไม่ได้สร้างมันเลย
ทำไมต้องลากไปข่มขืนด้วย หลับไม่มีเสียงอืมด้วย หกเก้าก็มา โอ้ย ช่วยด้วย มีเสียง โอ้ยอย่า โอ้ เสียงแม่งไม่เข้ากันหน้าเลย
เฮ้ยเราเราฟื้นมันดีอย่าทำอะไรเขานะ
โอ้โอ้
เดี๋ยวเขาจะไม่ฟื้น
โอ้
อย่าทำอะไรเขาเดี๋ยวเขาจะไม่ฟื้น
เอออย่าทำในหนูเลย เนี่ย เดี๋ยว
เมื่อเมื่อเกิดซอมบี้
ใครมาโอ้อะไรแบบนี้
ไม่มีหญ้าเลย
ช่วยด้วย อย่าให้ตื่นอย่าให้ตื่น โอ้จะตื่นอยู่แล้ว อืมโอ้ยในที่สุดเนอะ
ปาร์ตี้เข้าปาร์ตี้เข้าปาร์ตี้
มาเข้าเข้าตีตี้ เชิญแล้วเชิญแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดแล้ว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  ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดหาเลยวิ่งพันเลย
บ้า ติดบ้าเลย
เฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันติดแล้วมันติดแล้วไงไงไงติดจริงๆแล้วติดจริงๆ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย เอาเลยเลยเลยล้วงตูดล้วงตูดโอ้ยโอ้ย ไอ้คุณโต โอ้ เฮ้ย อย่าว่า ready นะจ๊ะ Ready go นะ เอ้ย ผมเกิดตรงคอยาว มีคน request เข้ามาว่า <laughs> จับคอยาวให้ดูหน่อย <laughs> นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจับให้เดี๋ยวไปจับให้
part นี้แหละ part นี้แหละ มา มาดูนะครับ ดูไว้นะครับดู
เดี๋ยวไปจับให้เดี๋ยวไปจับให้เลย
เออ มา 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 มาดูไว้นะครับ ไม่ต้องอ่ะ จับคนเดียวได้ ดูดู นี่ นี่ คอยาวเหรอ คอยาว มา มา <laughs>
บอลเตอร์
สะบัดหางทีเดียว
เอ่อ คนที่ request เข้ามานะครับว่าให้ผมจับคอยาว ก็รู้ผลลัพธ์แล้วนะครับว่าเมื่อกี้นี้เป็นยังไง <laughs>
นี่
แล้วพวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่คอยาวนี่
อยู่ตรงคอยาวใช่ปะ
เขาจับกันแบบนี้
เดี๋ยวไปหา แบบไหน แบบไหน
มาดูดิ เขาจับกันแบบนี้
ไหนไหนไหน จับ เออเออ นี่ มึงจับหรือมึงบูชาเนี่ย <laughs> ชาบูใหญ่เลย
บอยไม้กับบอลลิงมีสอง เออได้สอง
<laughs> โบกไปใส่หน้าไป <laughs> โอ้ โอ้ เย้ โอ้ยกูจะบ้าตาย
นี่ไงโยกโยกหัว
โอ้ยปวดหัวเลย จะเลย แล้วคิ้วแม่งแบบ น้องจ๋า ทำคิ้วร้านไหนมา ว่าจะเป็นคิ้วที่ ผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝัน แต่แล้วใครมาบินแถวนี้ ดูท่านี้ดิ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบก